สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของการเฝ้าติดตามชีวิตของหนอนน้อย สิบสาม ตัวนะครับ จบจนกระทั่งณตอนนี้กลายเป็นดักแด้กันหมดแล้ว แต่ระหว่างทางได้มีการเสียชีวิตไปแล้ว สาม ตัว ลองดูซิว่าในคลิปนี้จะมีสักกี่ตัวนะครับ ที่จะกลายร่างเป็นผีเสื้อได้อย่างสมบูรณ์แบบ ติดตามกันเลยแล้วกันนะครับ
ไม่ได้มาดูตั้งห้าหกวันแล้วนะครับ ดูซิว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม โอ้โห มดมาอีกแล้ว โอ้ ดูเหมือนว่าตัวนี้จะถูกเจาะเรียบร้อย เสียชีวิตไปอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็มีแนวโน้มที่จะไปด้วยครับก่อนหน้านั้นมีการเคลื่อนไหวนะครับ สะเก็ดนิดหน่อยก็ยังเคลื่อนไหว ตอนนี้ไม่เคลื่อนไหวแล้ว นิ่งเลย แล้วก็กลิ่นเริ่มออกด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปด้วยไหมเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับ กลับด้านไม่ได้ อันนี้อีกดำเลย แต่ไม่แน่ใจว่ารอดชีวิตอีกหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ยังโอเคอยู่ ยังแบบแต่ไม่นิ่ง ไม่ ไม่เคลื่อนไหวกันเลยอ่ะ โห หรือว่าตายหมดก็ไม่รู้นะครับโห สงสัย สงสัยว่าน็อกกันหมดหรือเปล่า
ในที่สุดเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้นนะครับ มดขึ้นแสดงว่ามีตัวที่เสียชีวิตไปนะครับ ผมจึงจำเป็นต้องคัดแยกประเภทว่าตัวไหนน่าจะรอดบ้าง ตัวไหนเสียชีวิตแน่นอน เพื่อจะคัดทิ้งไป
สามตัวนี้ดูเหมือนว่าจะถูกเจาะจากข้างในนะครับ จนตายเรียบร้อยแน่นอน ไม่กระดุกกระดิกแล้ว ก็จะคัดทิ้งเลยนะครับ แต่ว่าสองตัวนี้ครับ มีแนวโน้มเพราะว่าสีเปลี่ยนเลย เป็นสีดำแล้ว แล้วก็กระดุกกระดิกได้ด้วย
ดังนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงเจ็ดตัวเท่านั้นนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะกลายเป็นผีเสื้อได้สักกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องจัดการเกี่ยวกับซากที่ตายแล้วทั้งสามตัวไปก่อนนะครับ ต่อมาผมได้เห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เฮ้ย มีตัวหนึ่งออกจากดักแด้แล้วนะครับ ตัวนี้ออกแล้วครับ อ้าว แล้วออกไปไหนอ่ะ นั่น อยู่ตรงนี้ มีตัวครับเกาะอยู่ตรงนี้ ว้าว
นี่คือผีเสื้อจรวดลายพรางครับ
ออกมาแล้วนะครับ
ชื่อนี้นี่แสนเท่มากๆเลยนะครับ เป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งครับ มีเสน่ห์และลวดลายสวยงามจริงๆครับ
กลับมาดูตรงนี้ จะมีตัวไหนออกมาอีกหรือเปล่า ผมว่า มีแนวโน้มมากเลยว่าสี่ตัวนี้จะออกตามกันมา
ถูกต้องแล้วครับ ดักแด้ที่กลายเป็นสีดำขึ้นเรื่อยๆนี้ คือตัวที่เต็มที่แล้วครับ ที่ต้องออกมาเป็นผีเสื้อแน่ๆเลย ไม่พ้นคืนนี้แน่นอนครับ โดยปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อกลางวันหรือผีเสื้อกลางคืนก็ตามนะครับ เมื่อมันออกจากดักแด้แล้วเนี่ย จะต้องมีเวลาในการที่จะผึ่งปีกให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะขยับปีกบินนะครับ
พยายามจะบินนะครับ แต่ยังไม่แข็งแรงดี ก็ว่าจะพาไปปล่อยหน่อย
และในเวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเองผมละจากสายตาไปนิดเดียว เอ้า ออกมาอีกตัวนึงแล้วนะครับ โอ้โห รวดเร็วมากไม่ทันได้ตั้งกล้องถ่ายเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวเมียจะแตกต่างกับตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนี้ ที่ก้นจะเป็นสามจุด แต่ตัวเมียมีจุดที่แตกต่างกันนะครับ ตัวขวาเป็นตัวผู้ ตัวซ้ายตัวเมีย เป็นพี่น้องกัน สองตัวที่ทำคลอดออกมาแล้วนะครับ สะใจมาก เช้านี้จัดบริเวณใหม่ให้มันหน่อยนะครับ ให้มันมีกิ่งที่จะต้องไต่ขึ้นไป ตากตัวได้ แต่ว่า เมื่อคืนตั้งกล้องตั้งนานไม่ ไม่ออกมาสัก สักน้อยเลยนะครับ แต่วันเนี้ย คิดว่าตัวเนี้ยพร้อมแล้ว เพราะว่าปีก บริเวณตรงนั้นนี่เป็นสีดำแล้วนะครับ อันนี้ก็ดำแล้ว นี่ก็ดำแล้ว นู่นก็ดำแล้ว ผมว่าไล่ๆกันแล้วล่ะ มีที่ออกไปคือสองตัว ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้องคนสุดท้องนะครับ ใช้เวลาอยู่ วันนี้สี่ตัวนี้ออกแน่นอน
และผมก็ได้ปล่อยผีเสื้อทั้งสองตัวเป็นอิสระ และเพื่อให้มันเป็นสภาพของความมืดนะครับ ผมก็เลยต้องจัดบรรยากาศ ให้มันอยู่ในความมืดและตั้งกล้องถ่ายเลยนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากอาการที่เห็นนะครับ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นั่นนะครับ จนกระทั่งตอนค่ำแวะเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ตะกี้ออกมาอย่างรวดเร็วมาก ครับ สุดยอดเลยอ่ะ ออกจากดักแด้อย่างรวดเร็ว ผมเห็นกับตาแต่ผมจับกล้องไม่ทัน แล้วมันก็เดินหาขึ้นที่สูงใหญ่เลยครับ ต้องจนต้องช่วยมัน พามันไปกิ่งไม้เพื่อมันจะขึ้นตรงนั้น แล้วตอนนี้มันขึ้นตรงนั้นนะครับ
ครั้งนี้ผมได้ตั้งกล้องจับเวลานะครับ โอ้โห ดูการสยายปีกของมันค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ โอ้โห ดูสิ ออกมาสวยงามมากเลยครับ และขณะที่กำลังตั้งกล้องและพิจารณาอยู่นะครับ ว่ามันจะสยายปีกได้มากแค่ไหนนะครับ อีกตัวก็รีบออกจากดักแด้ตามกันมาติดๆเลยนะครับ
โอ้โหไม่ทันไร ออกมาอีกตัวแล้วอย่างรวดเร็วครับ นี่ครับ ยอดเลย อะไรจะขนาดนั้น
และขณะที่ตัวนี้ยังสยายปีกไม่ได้เต็มที่นะครับ ผมสังเกตบางอย่างเกิดขึ้นกับดักแด้อีกตัวหนึ่งเลยรีบจับกล้อง ลงไปถ่ายมันนะครับ ทีนี้ได้จะๆเลยครับ
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ เห็นกับตาเลยครับ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เอา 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 จะไปไหน จะไปไหน ออกมาปุ๊บจะไปไหน เอา เอาล่วงแล้ว โดยสัญชาตญาณแล้วมันจะต้องขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ตอนนี้
ใช่ครับที่ต้องขึ้นสู่ที่สูงก็เพราะว่าจะต้องขึ้นไปเพื่อจะสยายปีกแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ
ตอนนี้นะครับ ดักแด้ที่ออกจากตัวเนี่ยวันนี้ออกมาทีเดียวสามตัวเลยนะครับ นี่นี่คือตัวที่หนึ่ง นี่คือตัวที่สอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวที่สาม นี่อะไรครับ ใน ถ้าคิดว่าอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังจะตามกันมานี่คือตัวนี้ แน่นอนสีดำแล้วด้วย ส่วนน้องคนสุดท้องก็ ตัวซ้ายมือสุดนี่ก็อีกน่าจะลอยวันพรุ่งนี้ เอาละเดี๋ยวก็รู้จะเป็นยังไง เอาละยนโฉมสามพี่น้องนะครับ ออกมาไล่ๆกันเลย ได้เวลาพาสามพี่น้องนี้ไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้ว กลางคืนแล้วนะครับ ฟักตัวแล้วด้วย ถ้าฝนไม่ตกวันนี้น่าจะอยู่รอดได้
ทีนี้เหลือสองตัวแล้วครับ ผมเลยจัดเซตบริเวณใหม่ แล้วก็เอากล้องจ่อตรงๆตัวเลยนะครับ ดูซิว่าอย่างนี้ จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ครับ และแล้วผีเสื้อตัวที่หก ก็ออกมาสำเร็จจนได้นะครับและซนมากด้วยดูสิครับ ปีนป่ายน่าดูเลย และแล้วหลังจากที่มันได้ออกจากดักแด้นะครับ ก็ได้ปีนขึ้นสู่ที่สูง เพื่อจะขยายปีกและผึ่งปีกจนแห้งนะครับ จากนั้นผมก็ได้ พาไปปล่อยเป็นอิสระอีก
นี่เป็นสภาพห้องคลอดนะครับ ห้องคลอดของเด็กๆ ถ้าดูลักษณะดักแด้นะครับก็ เปลือกดักแด้นี่คือสภาพ ก็ เริ่มจากตัวอย่างนี้นะครับ ก้นของมันนะครับแล้วก็ เส้นๆจะอยู่ข้างบน นี่ แล้วมันก็จะออกมา ตรงนี้นี่
ดังนั้นตอนนี้เหลือดักแด้ตัวสุดท้ายนะครับเป็นน้องคนสุดท้องที่จะออกมาเป็นผีเสื้อนะครับ ผมจึงจัดห้องคลอดพิเศษให้กับเขาเลย ตั้งกล้องถ่ายไว้เลยครับ จัดฉากอย่างดี ดูซิว่าจะเป็นยังไง จับกล้องอย่างนานเลยนะครับ ระยะเวลาผ่านไปจนดึกจนดื่นเลยนะครับนานหลายชั่วโมงเลย ผมเลยขอลองดูซิว่ามันจะมีแนวโน้มในการคลอดวันนี้หรือเปล่า มีลุ้นครับมีลุ้น มีการเคลื่อนไหวภายในดักแด้เกิดขึ้นครับ ตัวดักแด้เริ่มดุกดิกแล้วนะครับนั่นไงนั่นไงออกมาแล้วออกมาแล้ว และแล้วน้องตัวสุดท้องก็ได้ปรากฏโฉมกลายร่างเป็นผีเสื้อจนได้นะครับ แต่เนื่องด้วยเวลาในตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่ดึกมากแล้วผมไม่มีเวลาที่จะมาจับกล้องเพื่อจะส่องดูตอนที่มันขยายปีกออกมานะครับหรือรอจนปีกแห้งแล้วจะนำไปปล่อยนะครับ ผมจึงตัดสินใจว่าจะพามันไปปล่อยในคืนนี้เลยทั้งนั้นที่ปีกมันยังไม่แห้งนี่แหละและให้มันไปผึ่งให้แห้งข้างนอกเองนะครับ และแล้วภารกิจของการเฝ้าติดตามชีวิตของหนอนผีเสื้อทั้งสิบสามตัว จากการเป็นหนอนสู่การเป็นดักแด้ซึ่งระหว่างทางนั้นก็มีการเสียชีวิตไปหกตัว ตอนนี้ได้กลายร่างเป็นผีเสื้อทั้งเจ็ดตัวเลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่มีโอกาสได้ติดตามรับชมคลิปทั้งสามตอนจนจบนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือจะกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ